สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คนเกิดปีวอกธาตุทองชอบต่อสู้เพื่อความยุติธรรม คนรอบข้างจึงให้ความยกย่องนับถือ ก็ด้วยจิตใจที่ละเอียดอ่อนและเห็นใจในความทุกข์ของคนอื่นนั่นเอง คนปีวอกชอบเข้าสังคม มีหัวคิดไวและชอบเรื่องท้าทายความสามารถเป็นอย่างมาก เพราะเขาอยู่นิ่งไม่เป็นและยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอีกต่างหาก อีกทั้งมีปฏิภาณไหวพริบและตัดสินใจดีเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ก็ยังสามารถรับมือกับมันได้อย่างชาญฉลาดและทันท่วงที คนปีลิงเมื่ออยู่กลางวงสนทนากับเพื่อนๆจะมีอารมณ์ขัน เพราะเขาชอบสรรหาเรื่องมาคุยได้อย่างไม่รู้จักจบ เป็นคนที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนฝูง แถมยังคอยรับฟังเป็นที่ปรึกษาปัญหาของเพื่อนได้อีกด้วย ส่วนเรื่องความรักของคนปีลิงนั้น คนปีวอกมีชีวิตชีวาต้องสรรหาความตื่นเต้นให้กับความรักอยู่แล้ว แม้หากความรักมีปัญหาก็จะแก้ไขด้วยการไม่ปะทะกันเป็นดีที่สุด ส่วนวัยเด็กของลิงน้อยนั้น เขามีจินตนาการมีหัวประยุกต์ดัดแปลง เป็นเด็กช่างพูด ครั้นเมื่อเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ต้องสวมบทบาทเป็นพ่อแม่ ก็ยังคงความน่ารักอยู่ไม่เสื่อมคลาย เพราะคนปีวอกเป็นพ่อแม่ที่คอยรับฟังทุกเรื่องของลูกๆ และให้อภัยกับความผิดพลาดของลูกได้เสมอ หนึ่ง ปีวอกพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กับพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ลิงผู้โดดเดี่ยวหรือลิงดิน ลิงผู้โดดเดี่ยวมักมีเรื่องทุกข์ใจกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัว เพราะตัวเองตัดขาดจากโลกภายนอก จึงมักแก้ปัญหาด้วยการตัดคนอื่นออกจากชีวิตของตัวเองด้วยเช่นกัน ปัญหาที่ลิงดินเจออยู่ทุกวันนี้ก็เนื่องมาจากจิตใจที่ไม่ค่อยเข้มแข็ง หากเราพูดแต่สิ่งที่เราคิด ลองหันมาคิดในสิ่งที่เราพูดดูบ้าง จะเห็นทางออก ก็เพราะท่านยึดถือความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่นั่นเอง ลิงผู้โดดเดี่ยวมีความฉลาด แต่ก็ใจร้อนไม่เบา การกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงจึงเป็นเรื่องปกติ แต่แท้จริงแล้วภายในของท่านนั้นช่างอ่อนไหว อารมณ์ขึ้นลงง่ายดาย คนอยู่ใกล้จึงปรับตัวตามท่านไม่ทัน ปัญหากับคนครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่ ปัญหากับพ่อแม่ยังไม่ทันจางไป กับลูกก็ตามมาอีก แถมมีพี่น้องของตัวเองอีกด้วย ทางแก้ก็คือท่านควรเว้นระยะให้ห่างกันจะลดความขัดแย้งลงได้ นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว ความขยันขันแข็งของลิงดินไม่ได้สูญเปล่า เพราะเขามีรางวัลให้กับชีวิตได้เสมอ การรู้จักกินรู้จักใช้เงินจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับลิงดิน เรียกว่าการงานก้าวหน้า การเงินก็ก้าวดี จะมีอยู่สิ่งเดียวที่สามารถหยุดยั้งความก้าวหน้าของลิงดินได้ก็คือคำพูดของท่านที่เป็นอาวุธทำร้ายจิตใจคน ทั้งคนในคนนอกรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานของท่านทั้งหลายอีกด้วย สิ่งนี้แหละจะตัดสินว่าท่านจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ สอง ปีวอกพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม กับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ลิงในป่าผลไม้หรือลิงทอง ลิงทองมีความสมบูรณ์แบบตรงที่มีน้ำใจ แต่ก็แปลกอยู่ที่ทำดีไม่มีใครชื่นชม บางรายอาจถูกใส่ร้ายอีกต่างหาก แต่คำว่าคนดีผีคุ้มไม่ใช่คำพูดพล่อยๆ เพราะลิงในป่าผลไม้มีโชคเข้าข้าง ในชีวิตมักมีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้ไขว่คว้าอยู่เสมอ ลิงทองเป็นผู้มีเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลงไหล ก็อดไม่ได้ที่ท่านจะหนีไม่พ้นคนนินทาอิจฉาตาร้อนอยู่แล้ว แต่จะอย่างไรก็ตามโชคของเราย่อมอยู่กับเราอยู่วันยังค่ำ เมื่อห้ามความคิดของคนไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเพียงลมที่พัดผ่านไป ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจึงต้องใช้คำว่าใครดีมาก็ดีกลับไป ใครร้ายมาก็อย่าไปใส่ใจ ในเรื่องการงานเมื่อท่านเติบโตไปจนได้เป็นหัวหน้านายกอง ก็จงทำใจไว้ก่อนว่าลูกน้องทั้งหลายอาจไม่ยินดีกับความก้าวหน้าของท่านนะครับ ท่านจงตั้งหน้าทำดีต่อไป เพราะท่านมีความคิดแปลกใหม่มีไอเดียอยู่เสมอ และท่านจะก้าวหน้าได้ดีในอาชีพการงานที่ตัวเองทำ แค่ท่านเปิดใจยอมรับความท้าทายใหม่ๆ ท่านก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ฉายาลิงในป่าผลไม้ไม่ต้องบอกก็รู้ได้ว่าชีวิตของท่านไม่มีวันอด แค่ท่านเลือกกินผลไม้ที่ทยอยเข้ามาตามโชคที่มีคนหยิบยื่นให้ แค่นี้ชีวิตของท่านก็จะสุขขีสุขขังและเต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ สาม ปีวอกพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กับพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ลิงผู้สง่างามหรือลิงน้ำ บุคลิกของลิงผู้สง่างามมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ไม่น้อย เพราะเขายึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่กว่าใคร และสิ่งนี้ก็พานให้คนเข้าใจผิดคิดว่าลิงน้ำเย่อหยิ่ง แต่ก็แปลกที่ลิงน้ำมีไหวพริบและประสบความสำเร็จมากกว่าใครในวัยเดียวกัน ความสามารถจากการล่วงรู้ได้ว่าเมื่อไรเราควรจะได้ และเมื่อไรจำเป็นต้องเสีย จึงทำให้ลิงน้ำสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะลงทุนลงแรงไปกับสิ่งใด ในชีวิตของท่านหากพบว่าท่านยังมีปัญหากับความขัดแย้งอยู่ อันเนื่องมาจากการวางตัวของท่านเองนั้น ก็จงใช้ความเมตตากรุณาและจิตใจที่ดีงามของท่านช่วยแก้ปัญหานะครับ เพราะสิ่งนี้กับสติปัญญาของท่านจะช่วยลดความรุนแรงของสถานการณ์ลงได้ ส่วนนิสัยการใช้เงินแบบคนตระหนี่ถี่เหนียวนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใด ท่านไม่ได้เบียดเบียนใครจะไปใส่ใจทำไมกับคนนินทา คำว่าลิงผู้สง่างามคือความงามและความคล่องแคล่วว่องไวของท่าน และจะตามมาด้วยเกียรติยศและชื่อเสียง รวมไปทั้งเงินทอง ที่ลิงผู้สง่างามจะต้องเตรียมรับมือกับคำติและคำชมไปด้วยนะครับ เรื่องนี้ไม่ว่าวงการไหนก็ย่อมหนีไม่พ้นอยู่แล้ว เพราะโชคของลิงน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คู่ครองก็ได้คู่ดี มีทั้งความซื่อสัตย์และพร้อมให้การสนับสนุนกัน ลูกๆของลิงน้ำเองก็ยังได้รับอานิสงส์จากชื่อเสียงและความสำเร็จของพ่อแม่อีกด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆที่เกิดมาเป็นลูกของลิงน้ำไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สี่ ปีวอกพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลิงปีนต้นไม้หรือลิงไม้ ลิงไม้มีความได้เปรียบและความสำเร็จในชีวิตก็โดดเด่นไม่แพ้กัน คนเกิดปีนี้มีรัศมีของคนที่มีแววว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ยังเล็ก หากใครตำหนิว่าหยิ่งก็ต้องอดทนเอาไว้นะครับ เราห้ามใจเขาไม่ได้ เพราะท่านไม่ชอบการทำงานเป็นทีมหลายคน มั่นใจว่าเราทำเองได้ดีกว่า ก็ต้องแสดงความสามารถออกมาให้คนยอมรับ ให้โลกได้จดจำนะครับ ความมีชีวิตชีวาตามธรรมชาติโดยไม่ต้องเสแสร้งของท่าน บวกกับความกระตือรือร้นอีกแรง ทำให้ลิงไม้โดดเด่นมากในหมู่เพื่อนฝูง ความสำเร็จทั้งหลายของลิงไม้จึงมีคนรอบกายคอยร่วมแสดงความยินดีอยู่ด้วย ส่วนเรื่องความรักของท่านจะใจร้อนไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งด่วนตกปากรับคำให้คำมั่นสัญญากันเร็วจนเกินไป ขอให้ท่านรออีกสักนิดให้เจอคนที่ใช่ ชีวิตจะสดใสซาบซ่า และจะส่งผลดีกับการงาน การเงินก็จะตามมาด้วยความสำเร็จทั้งหลายนั้น และจะทำให้ชีวิตของท่านมีความก้าวหน้าไปได้พบกับความสะดวกสบาย ให้เป็นรางวัลกับคนเก่ง ลิงไม้ทั้งหลายท่านจงรักษามันเอาไว้ให้ดีนะครับ โชคลาภของท่านนั้นมาจากตัวท่านเอง แค่ท่านไม่โกหกไม่พูดปดมดเท็จ โชคของท่านก็จะอยู่กับท่านไปอีกนานแสนนาน ห้า ปีวอกพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลิงปีนภูเขาหรือลิงไฟ ลิงไฟต้องลุ้นอยู่ทุกนาทีก็เพราะต้องปีนภูเขาที่ตนเองไม่ถนัด เพราะลิงต้องปีนต้นไม้หากปีนภูเขาย่อมมีความเครียด นั่นสื่อความหมายออกมาได้ว่าคนปีวอกพศนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็จริง แต่ท่านต้องฟันฝ่าอุปสรรคกับความเสี่ยงมาก่อนจึงจะถึงยอดเขาได้ เพราะความเชื่อมั่นสูงว่าตัวเองสามารถเอาชนะได้ทุกอย่างนั้น ความกดดันจึงอยู่กับตัวเองทั้งหมด ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนเก่งและสนุกกับความท้าทายก็ตาม หากท่านยอมลดลาวาศอกลงบ้าง ความเครียดก็จะเบาบางลงไปด้วย ความเป็นคนใจกล้าของท่านมีทั้งข้อดีข้อเสีย หากใช้ไม่ถูกเวลา ท่านอาจสูญเสียความรักก็ได้ ท่านต้องแบ่งเวลาให้กับงานและความรักให้ลงตัวนะครับ รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานทั้งหลายของท่านก็มีความสัมพันธ์คล้ายกันกับคนรัก คำว่าลิงปีนภูเขาย่อมมีความเสี่ยง หากท่านคิดจะลงทุน หรือการใช้จ่ายเงินทองก็จะต้องมีความรอบคอบนะครับ การรู้จักลงทุนในรูปแบบที่มีความเสี่ยงน้อย เอาเงินไปลงทุนให้เงินทำงานจะมีโชคลาภ ส่วนความเสี่ยงจากการซื้อหวยรวยเบอร์นั้น โอกาสมีแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ความแปลกของชีวิตของลิงปีนภูเขาก็อยู่ที่ท่านยิ่งอายุมากขึ้น โชคลาภก็ยิ่งจะมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัว จะมีทั้งชื่อเสียงเงินทองตามมา เป็นบั้นปลายชีวิตที่จะได้เก็บเกี่ยวดอกผลที่ท่านได้หว่านเมล็ดเอาไว้ ให้ท่านได้เก็บได้กินไปตลอดชีวิต ก็หวังว่าท่านจะได้รับความรู้กับสาระดีๆกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านเป็นลิงดินหรือลิงไม้ หรือเป็นลิงไฟหรือลิงทอง หรือท่านอาจเป็นลิงผู้สง่างามก็ย่อมได้ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันกับคนปีลิงทั้งหลายนะครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม